สวัสดีครับเช้าวันที่2นะฮะ ก็ถ้าเมื่อวานภาพวิดีโอมันจะ ไม่ค่อยชัดมันจะแตกๆเท่าไหร่นี่ไม่ต้องสงสัยนะพอดีถ่ายใน iPhone แล้วลืมปรับความละเอียดเป็น 4K นะฮะ วันนี้ปรับเป็น 4K แล้วก็ชาร์จแบต GoPro มาแล้วครับเดี๋ยวใช้ GoPro ช่วย น่าจะชัดขึ้นนี้เราทานอาหารเช้ากันที่นี่เขาบอกว่าเด็ดมากเดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มด้วยปาท่องโก๋นมข้นหวาน อาหารที่นี่เป็นไทยๆนะหมูย่างแคบหมูน้ำพริกหนุ่ม นะ มีลาบ คั่วด้วย สไตล์อาหารเหนือ นะ ผักกาดจอใช่ไหม ผักกาดจอ มีก๋วยเตี๋ยวหมู มันทานแล้วไม่รอแล้ว ในฝั่งนี้ก็มีไส้อั่วแกงฮังเล แหนมผัดไข่ ยอดฟักแม้ว นะ จริงๆก็มีร้านที่เป็น American breakfast นะ แต่ว่าเรากินแบบนี้แหละมาเชียงใหม่กินอาหารเหนือ ไม่ช่วยพูดหน่อยเหรอ <laughs>
อันนี้อร่อย
อร่อยใช่ไหมอะไรอร่อย
จิ้นส้มผัดไข่ก็คือแหนมหมูผัดไข่
นี่เราก็ตักมาเหมือนกันเนี่ยแหนมหมูผัดไข่ อ่ะเดี๋ยวขอตัวกินข้าวเช้าก่อนนะครับ นี่เราจะไปแถวแถวแม่กำปอง อ่ะโอเคเจอกัน อันนี้อร่อยครับ มันเป็นมูสลี่อ่ะพวกธัญพืชใส่กับนมโยเกิร์ตแต่ที่ความพิเศษคือมันใส่มะพร้าวกับขนุนด้วยตอนแรกนึกว่าขนมไทย กินไปแล้วแบบ ขนมไทยชัดๆนะครับอร่อยอร่อย อร่อยมาก อร่อย เยอะ ขนุนมะพร้าว เราอยู่กันที่วัดป่าดาราภิรมย์นะครับ นึกว่าปิดนะครับ พอดีเจอพี่ขายดอกไม้บอกว่าเข้าข้างๆได้ ไปไหว้ข้างในกัน
จริงๆต้องบอกว่าเป็นวัดที่มีประวัติที่เกี่ยวกับพระองค์เจ้าดารารัศมีนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับเราแล้วโดยส่วนตัวที่ชอบวัดนี้เพราะว่าเป็นวัดที่ค่อนข้างสงบ
อืม
วัดที่สวย
อืม
สงบแล้วก็เข้ามาแล้วก็ทุกครั้งที่มาหลายๆปีที่มาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเหมือนเป็นวัดที่ต้องบอกว่าส่งผลในเรื่องของ พลังความราบรื่นในการทำงานและการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่อนข้างที่จะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
อืม
นี่ครับนี่ถ้าใครที่สนใจจะมานะ ก็วัดป่าดาราภิรมย์นะครับอยู่ อำเภอแม่ริม
แม่ริมค่ะ
โอเคครับก็
ออกมาจากตัวเมืองประมาณไม่เกิน20 นาทีนะคะ
ใช่ประมาณนี้ครับที่เราไหว้พระแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อไปเลย ฝนนะครับเมื่อกี้ มาครึ้มเลยฮะเราก็เลยเตรียมอุปกรณ์ ชุดกันฝน ร่มไม่ซื้อซื้อชุดกันฝน ไปเดี๋ยวเราไปต่อ
เอาไป
ครับ
ของพี่เขากวาดให้
มันหักลงมาแล้วครับ มันหักลงมาเลยทางขึ้น ไปแม่กำปองนะครับ อากาศดีมากเลยข้างนอกลมเย็นเลยนะข้างนอกประมาณสัก20 องศาได้ โอเคครับ เดี๋ยวต้องจอดรถตรงนี้นะฮะเดี๋ยวใช้บริการรถสองแถวฟรีขึ้นไป แต่เราก็ขับขึ้นมาถึงตรงนี้ได้นะสุดยอดมาก ทางชันอยู่นะ อ้าวทำอะไรทำกิน
อ้าว ไม่ได้ถ่าย
โอเคเดี๋ยวไป ร้านกาแฟชื่ออุตสาชงที่บ้านนะครับ บ้าน แม่ลายนะครับโอเคเดี๋ยวรอสองแถวก่อนสักครู่สองแถวมา บางคนเขาก็ขับไปได้นะ แต่บางคนเขาขับกลับมาแล้วไม่มีที่จอด
ส่วนใหญ่ก็ขับกลับ
เราก็มาจอดตรงเนี้ย แล้วก็รอรถสองแถวตรงนี้ เปลี่ยนใจแล้วครับ ไม่รอสองแถวแล้ว
เออ
เรามาเดินกันดีกว่า เพราะว่าจากจุดข้างบนเดินไปแค่200
200 เมตร
เมตรนิดๆก็จะถึงร้าน คือระหว่างทางก็เป็นแบบร้านกาแฟรีสอร์ทอะไรตรงเนี้ยนะ
รับฝน
มันก็เดินได้นะ เดินได้เดินได้ ช้าง ช้างหน่อยไป ไป
นี่หรือเปล่าที่เขาบอกว่าถ้าขับเองมันจะไหลอ่ะ
มันมีโค้งหนึ่ง โค้งหนึ่งคือหักศอก90องศาเลย แล้วก็ ต้องเร่งเครื่องอ่ะ ไม่เร่งก็ไม่ไหวหรอก ไป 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 ไปอีก อีก50เมตรนะครับ จะถึงแล้ว มีคนเหนื่อยแล้วหนึ่ง นี่อะไรปวดอื้อ
ปวด
ทำไมอ่ะ
มันร้อน
มันชันมันชัน แต่ขับรถขึ้นมาขับได้แหละ แต่ไม่มีที่จอด
ใช่
สุดท้ายเราวนไปจอดตรงนู้นอยู่ดี
อืม
นี่ทางลง นี่คือเขารอรถสองแถวกัน
อืม
ไป แต่ถ้าใครเอามอเตอร์ไซค์มาก็มาจอด หน้าร้านทางลงหน้าร้านได้เลยนะ แต่ใครเอารถใหญ่มานี่ต้องจอดตรงเมื่อสักครู่นะ จะเดินมา200เมตรหรือว่าจะนั่งสองแถวก็ได้แต่รอหน่อย
อ๋อเหรอคะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เมนูแนะนำค่ะ
มีอะไรบ้างเมนูแนะนำ
นี่ไงกาแฟ
ดูตามรูปก่อน
กับไม่กาแฟแนะนำก็มีอันนี้
มีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นส้มเหรอคะ
ตัวนั้นเป็นน้ำส้มคั้นสดค่ะไม่ไข่เอสเปรสโซ่ค่ะ
เอองั้นเอาอันนั้น
สายเอานี้ใช่ไหมบุญฤทธิ์
บุญฤทธิ์
ตัวบุญนิดค่ะ
เอาตัวชีสเค้กก็ได้นะ
ชีสเค้กดีกว่า
เป็นชีสเค้กที่นึงนะคะ
ค่ะ
นี้ได้ user choice ด้วย เรากินกาแฟ แม่กำปอง ริมลำธารนะครับ
อร่อยเพราะว่าเป็นน้ำส้มคั้นสด
ขากลับก็ง่ายหน่อยนะ ไป3 2 1กลิ้งไปเลย แทบจะกลิ้งลงไปได้ <sighs> ไม่ค่อยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะที่เนี่ย อ๋อเขามีสองแถวนี่ไง ไปแล้วมองสองแถวตาละห้อยแล้ว นี่ก็อยากเดินไง <laughs> ไปเจอกัน อากาศไม่ร้อนเลยนะเย็นแต่เหนื่อยตอนนี้เหนื่อย วิ่ง ขึ้นลงเขา200 เมตรเองแต่เหนื่อย แก่แหละ ใส่ละ อายุก็30ไปแล้วฮะ เป็นไปตามสังขาร ไปเที่ยวไหนก็ได้ครับจะกางเต็นท์อะไรก็ได้แต่ขอแบบ นอนเตียงนุ่มๆมีห้องน้ำส่วนตัวก็พอ
ห้องน้ำดี
ไม่ต้องเดินเขานะ เขาแบบขับรถไปแล้วถึงเลยอย่างเงี้ย หิวข้าวกินข้าวดีกว่า ถึงหมู่บ้านแม่กำปองแล้วนะครับขับมาจาก ร้าน
สา
อุตสา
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 ชื่อคุณยายเขา
ชงที่บ้านเป็นชื่อคุณยายเขาทางมันขึ้นเขานะ
อืม
แต่ทางมาทางเนี้ยมาทางบ้านแม่กำปองเนี่ยวิ่งง่ายกว่าทางไปทางนู้นนะใครไม่ชำนาญทางจะไปต่อหลังจากอุตสาชงที่บ้านไปต่อ เดี๋ยวใจแอนน่ะก็ต้องนั่งรถแหละนั่งรถที่ชาวบ้านเขาดีกว่า20
ใจอัน
50 บาทอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ไม่ชำนาญเส้นทางนี้ก็อย่าขับรถเลยแต่ถ้าบ้านแม่กำปองเนี่ยขับมาได้นะมีเครื่อง 1,200 ก็ขับมาได้สบายๆมาเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันที่หมู่บ้านแม่กำปองนะครับ
อ๋อมีลานจอดรถ
ตรงนี้มีลานจอดรถ นะใกล้ๆ
อ๋อนี่ไงที่จอดรถ
บ้านหิมห้วยลุงพุทธป้าเป็ง เดินมันก่อนนะ
แบบ
เอาร้านนี้ป่ะล่ะ
ได้หมด
ร้านนี้ก็ได้นะ พอกันได้
น่ารักจัง
นะ เอาโค้กวุ้นน่ะเมื่อกี้เห็นน่ะ โค้กวุ้น
ตบตูดด้วย
ตบตูดด้วย
นี่ก็คือ
โค้กวุ้น
อาหารขึ้นชื่อโค้กตบตูด
โค้กตบตูด ก็คือโค้กแช่เย็นน่ะแล้วก็ตบตูดให้มันเป็นวุ้น เนี่ย เป็นการ value added นะโค้กขวดเท่าไหร่10 บาท12 บาท
บาท
นี่ขายเท่าไหร่
30
30เหรอ value added
บาทแอ
โค้กตบตูดโค้กวุ้นเองครับ ข้าวซอยไก่ครับไส้อั่ว นั่นอะไรอ่ะ ข้าวต้มไข่ดิบ ไข่ดิบคือไข่ดิบหรือไข่ดิบลงไป
อืม ไข่ดิบเลย
ไม่ได้ไข่ดิบใช่ไหม
ใช่
น่ากิน
เขาลงทุนกับร้านเยอะ
ร้านนี้เหรอ
เห็นตัวโลตัสยังไง ข้างบนมีร้าน
เขาสั่งของขึ้นมาหรือเขาเอาของมาส่งขายวะ
ไม่รู้
ไอติมอ่ะ ข้างบนเรา
เอาไอติมหรือว่า
เอาไอติม
มีไอติมถ้วยเท่าไหร่คะ เอาปะถ้วยหนึ่งค่ะ
เห็นขายดีเมื่อกี้เดินกลับไปเอาที่บ้านใช่ไหมครับ
อ๋อ มันหมดพอดี
นั่งดูอยู่ข้างบนน่ากินมากเลย
<chuckles>
นี่กินข้าวอิ่มแล้วแต่ว่า ขอลองหน่อย
อ่า ไอติมนี่ก็ยังพอได้เนาะถ้าอย่างอื่นนะมันจะแน่นท้อง
อืม อืม ขอบคุณครับ40 บาท
40 บาทค่ะ
อ๋อ ไอติมมะพร้าวอ่อน ครับ ป้อนหน่อยดิ ไม่มีไอติมเหรอ
มี
อืม ชื่นใจดีนะ อืม อร่อยอ่ะ ทำให้แบบ มันสดชื่นอ่ะใช่ไหม
อืมแบบซอเบต์อะแบบ
เออเหมือนซอเบต์ไอติมมะพร้าวซอเบต์
ไม่เออ
ไม่ได้เปรี้ยวนะแต่แบบมันมีความแบบ
ไม่มีครีมอืม
เหมือนน้ำมะพร้าวอ่ะเออไม่มีครีมอ่ะอืมอร่อยกินแล้วสดชื่นครับ ร้านก็อยู่ตรงข้ามกับที่เรากิน ข้าวซอยไส้อั่วเนาะตรงข้ามกันเลย
ใช่
อร่อย นี่มีวิวลำธารให้ดูด้วย บรรยากาศดีมาก เมื่อกี้โทรไปหาร้าน ฮอปพิปพอลล่าที่เราผ่านตรงสะเมิงเมื่อวานครับ ตั้งใจว่าจะไปกินวันนี้แหละ โทรไปแล้วร้านปิดวันจันทร์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ทริปหน้าแล้วกันค่อยไปร้านนั้นนะ ฝากเอาไว้ก่อนเดี๋ยว ก็ลำบากตอนเย็นอีกแล้วต้องมาคิดว่าจะกินอะไรดีนะ ครับเดี๋ยวเรากลับเข้าไปที่พักในเมืองก่อนแล้วเดี๋ยวไปคิดว่า จะทานอะไรเป็นมื้อเย็นดี เนาะ โอเคนะครับ เราวาร์ปกลับมาที่ที่พักนะครับ เมื่อกี้ไป ไหว้พระวัดพระธาตุดอยคำมาแล้ว ขอพรเรียบร้อย แล้วก็พอดีร้อนมากก็เลยกลับมาอาบน้ำกันก่อน เดี๋ยวหาอะไรกินแถวๆนี้แหละแถวฟ้าฮ่ามอะครับ กินอะไรนะเธอ
ปลาห้าหมูกระทะ
<laughs> ของดีเมืองเชียงใหม่
ของดีเมืองเชียงใหม่
กินหมูกระทะกัน เห็นว่าติดท็อป 10 ด้วยนะ เดี๋ยวเดินเล่น ตรงสวนของโรงแรมก่อน รอเวลาร้านเปิด5 โมงครับ เดี๋ยวไปกินหมูกระทะกัน นี่ให้ดูสวน โหโล่งมากเลยอ่ะ มีแค่เราสองคน เพราะว่าคนอื่นเขาไปกันหมดแล้ว เขากลับกันหมดแล้ว
เก้าอี้ตรงนั้นมันโอเคมากเลยอะ
ตรงไหน ตรงไหนเหรอถ่ายรูปป่ะ
มันสวยอยู่แล้วไง
ฉันไปดูริมแม่น้ำปิงก่อน น้ำเยอะนะตรงนี้ แสงกำลังดีนะ นี่จ้ะ หมูกระทะฟาร์ม ดูตักมาจุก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 
สุด
จุกจุกนะครับ นี่น้ำจิ้ม น้ำ refill ของทอด ข้าวผัด ไปดูราคาดูราคา2 คน 358นะ ไม่จำกัดเวลามั้ย เริ่มจากเบคอนเข็มทอง ไส้กรอก
อร่อยไหม
ไส้กรอกแดง
อร่อยไหม
อร่อย รอสุกก่อน
เอามาม่าปะ
มันยังไม่สุกเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่มันมีอีกครึ่งนึง เดี๋ยวค่อยเอาลง
นี่3 ชั้นเขาบอกว่า3 ชั้นที่นี่สไลด์สดใหม่ทุกวันไม่ใช่3 ชั้นแช่แข็ง นะ มาก นี่ไก่มาล่าเนี่ย ไก่มาล่า น่ากินมาก ย่างไป อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะกับเธอ
หน้าเธอ เหมือนตัวข้างหลังเลย เหมือนกันเลย ตอนนี้6:30ครับ คนเต็มร้านนะ พบคนอิ่มหนึ่งราย หมูเต็มกระทะเลย
อยากกินหมูกระทะ
กินเข้าไปสิ
พอละ
นี่อยู่ที่นิมมานแล้วครับ คือถนนนิมมานวันเนี้ยโล่งมากเลย จริงๆผ่านมาแต่เมื่อวานแล้วก็โล่งมากเหลือแค่บางร้านที่เปิดอย่างมนต์นมสดก็คนเยอะร้านกูเงี้ยคนเยอะ แต่ร้านอื่นก็คือเงียบ ไปเดี๋ยวเราเดินไปที่วันนิมมานเดินเล่น
We see it in the movie. Now let's see if it's true. Everybody has a story. The real things in the old.
เดี๋ยวนะ ฉันสั่งนมร้อนอย่างเดียวเธอบอกเธอกินนมร้อนอย่างเดียว อันนี้คืออะไรครับ
เนยเผือก
ยังไหวอยู่เหรอ
มามันไม่ค่อยได้กินไง
โอ้โห
มันชอบหมดก็เนี่ยคนมันน้อยก็เลยได้กิน
โอ้โห
สั่งเองไงจะใครล่ะ
ไหนชิมซิน่ากินไหมขนมปังอะไรอ่ะ
ขนมปังเนยเผือก
เนยเผือกเหมาะกับคนชอบ
เผือก
<laughs> โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินไม่เคยได้กินเลยเขาบอกว่าอร่อยไม่เคยได้กิน
อ่า
ป้อนเหรอ
ร้อนเหรอ ร้อนฉันกินบ้าง อร่อยไหม
ก็ใช้ได้
เฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะ
ข้าวโพดอร่อยกว่า ฉันก็สั่งนมจืดมาเพราะว่า
อร่อย ทริปเชียงใหม่เนี่ยตอนแรกจัดทริปเนี่ยจัดมา2 วัน พรุ่งนี้ยังไม่มีแผนเลย ก็เลยเดี๋ยวมานั่งคิดคืนนี้ว่าจะไปไหนดี ไปไหนดี
นอนก่อนคืนเนี้ย
นอนนอนก่อนตื่นสายๆ เพราะว่าเรามีเวลาพรุ่งนี้อีกจนถึงเกือบช่วงเย็นอ่ะ 4-5 โมงกว่าจะถึงเวลาขึ้นเครื่องอะครับ ก็เดี๋ยวคงดูแล้วกันว่าน่าจะอยู่ในเมืองนะแต่ว่าพยายามเน้นร้านที่แบบว่าคนไม่เยอะจริงๆก็คือพรุ่งนี้มันเป็นวันไม่ใช่วันหยุดแล้วล่ะมันก็น่าจะคนน่าจะน้อยลงแล้วเดี๋ยววันนี้คืนนี้นอนนึกเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาเดี๋ยวก็ ได้เผื่อแบบมีที่ที่อยากไปกระทันหันแบบว่าอันแพเดี๋ยวเรากินนมก่อนเดี๋ยวเรา กลับไปที่พักแล้วไปพักผ่อนกันครับ ลาด้วยคืนนี้สำหรับ มนต์นมสด สาขานิมมาน